ตำบลหนองควาย หนึ่งในพื้นที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะเป็นตำบลแห่งการอนุรักษ์ประเพณีและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนแล้ว ยังเต็มไปด้วยช่างฝีมือ ผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ วิสาหกิจชุมชนที่เต็มไปด้วยความสามารถ และแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ทางโครงการพัฒนาชุมชนตำบลหนองควาย เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมบูรณาการ ได้มองเห็นถึงปัญหา สถานที่ท่องเที่ยว และผลิตภัณฑ์ ที่ขาดการดูแลฟื้นฟู ในการร่วมมือกันกำหนดทิศทาง แก้ไขประเด็นปัญหาเพื่อพัฒนา บางพื้นที่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชนยังขาดองค์ความรู้ในการต่อยอด การตลาด การโปรโมทผลิตภัณฑ์ และสถานที่ท่องเที่ยวที่ชัดเจน รวมไปถึงยังขาดผู้สืบทอดองค์ความรู้รุ่นต่อไป โครงการพัฒนาชุมชนตำบลหนองควาย จึงเกิดกระบวนการทำงาน และการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพทางตำบล จากคณะทำงานทั้งหมด หก กลุ่ม กลุ่มงานที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูล เก็บรวบรวมข้อมูล และจัดทำตำบลโปรไฟล์ กลุ่มงานที่ สอง เก็บข้อมูล ติดตาม และเฝ้าระวังโควิด เก็บแบบสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในพื้นที่ กลุ่มงานที่ สาม ทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการ กลุ่มงานที่ สี่ ดำเนินกิจกรรม โครงการยกระดับรายตำบล นำเสนอแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ และลงพื้นที่เก็บข้อมูล ทำแบบสอบถามเพื่อใช้ประกอบการทำงาน กลุ่มงานที่ ห้า การพัฒนาทักษะอาชีพใหม่ ลงพื้นที่ติดตามการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ พร้อมจัดทำวิดีโอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต้นแบบนั้น กลุ่มงานที่ หก การถ่ายทอดองค์ความรู้ เทคโนโลยีนวัตกรรมและภูมิปัญญา ลงพื้นที่จัดทำคลิปวิดีโอ ทักษะและภูมิปัญญาความรู้ภายในพื้นที่ จากการทำงานทางโครงการได้เล็งเห็นถึงปัจจัยแห่งการพัฒนาต่างๆมากมาย ภายในชุมชนตำบลหนองควาย ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนภายในชุมชน ทั้งวิสาหกิจชุมชน ผู้นำชุมชน และชาวบ้านภายในชุมชน ทรัพยากรหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นภายในชุมชน เอื้อต่อการค้าและการต่อยอดพัฒนา ชุมชนยังมีความรู้ความสามารถระดับหนึ่ง ทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์และแหล่งท่องเที่ยวต่อไปได้ รวมถึงวิสาหกิจชุมชนที่มีความรู้ความสามารถด้านการบริการและจัดการ ผลลัพธ์ของการดำเนินโครงการนั้นจะตามมาด้วยผลิตภัณฑ์ และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงเอาเอกลักษณ์และมนต์เสน่ห์ของตำบลหนองควายออกมา ผลลัพธ์จากการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ในชุมชนตำบลหนองควาย ปฏิทิน Zero Waste จากขี้เลื่อย กำไลเครื่องรางไม้กลึง ลิปบาล์มไขผึ้ง ผลลัพธ์จากการพัฒนาและการเพิ่มมูลค่าให้แหล่งท่องเที่ยวภายในชุมชนตำบลหนองควาย กิจกรรมไหว้พระเก้าวัด เวิร์กช็อปงานคราฟต์ บ้านเหมืองกุง ตลาดนัดชุมชน ทั้งนี้ทางโครงการพัฒนาชุมชนตำบลหนองควาย เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมบูรณาการ ได้รับการสนับสนุนและการกำกับดูแล จากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นแนวทางในการเชื่อมโยงผลการดำเนินงาน ในระดับตำบลสู่เครือข่ายระหว่างตำบล ในอำเภอและจังหวัดเดียวกัน หรือระดับภูมิภาค เพื่อเป็นการนำเสนอผลิตภัณฑ์ และการศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนา รวมถึงการเพิ่มการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการทำ Business Model Canvas และการจัดทำ SWOT Analysis ให้กับชุมชน เพื่อสร้างองค์ความรู้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน